ขณะนี้ครับกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดตรังนะครับ แต่ว่าตอนนี้แวะที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะครับ แวะถ่ายรูปก่อนนะครับ วิวบรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้ คุณแม่ก็กำลังถ่ายรูปให้ ลูกสาวนะครับ แล้วก็ลูกชายครับกำลังยิ้มนะครับ ยิ้มยิ้มเลย ตากล้องครับตากล้องครับ
โดดโดดเป็ดยับมาทางนี้
มาดูวิวนะครับ ตอนนี้ก็ตากล้องนะครับตากล้องตากล้องกำลังถ่าย ถ่ายให้คุณแม่นะครับ บรรยากาศ สวยงามมากนะครับวิวดีนะครับบรรยากาศสวยมากเลยที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะครับ ดูแผนดูรอบๆนะครับตอนนี้ อากาศก็ ร้อนนะครับตอนนี้ก็ร้อนนะครับตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงกว่านะครับ อากาศร้อนนะครับ ถือว่าแดดกำลังดีนะครับ ถ้าถ่ายรูปก็แสงออกมาดีมากนะครับ